สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับทูนะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะทูก็นำรถเชิงพาณิชย์นะครับมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับแต่มีหลายคันให้เลือกเลย แต่จะนำมา present หนึ่งคันนะครับเป็นต้นแบบนะครับผมก่อนพูดถึงรายละเอียดตัวรถนะครับขอพูดถึงสถานที่ตั้งของเราก่อนเลยนะกฤษฎากู๊ดคาร์ครับตั้งอยู่เส้นถนนกาญจนาภิเษกพระรามสองนะครับมาจากทางด่วนกาญจนานะครับจ่ายค่าทางด่วนมาจ่าย ถึงป้อมจ่ายค่าทางด่วนมานะ มุ่งหน้ามาประมาณสามกิโลเมตร สังเกตซ้ายมือไว้ให้ดีนะครับ จะเจอโชว์รูมรถมือสองโชว์รูมแรกในเส้นเลยนะถ้าลงมาจากทางด่วนนะ ที่มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าหกร้อย คันนะครับ ด้านหน้าของโชว์รูมจะมีรถตู้จอดเยอะๆนะครับผมนั่นแหละคือกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ จะมีป้ายเด่นใหญ่เลยนะ มาง่ายจุดสังเกตง่ายนะครับ อยู่ติดกระสูงยางคอปพิทนะครับผมหรือจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับ search ไปเลยกฤษฎากู๊ดคาร์ครับภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะครับ จี พี เอส จะนำทางท่านมาถึงหน้าโชว์รูมของเราเลยนะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รอช้าแล้วครับ คันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับใน ที่ใช้คำว่า รุ่นยอดนิยมใช้งานดีนะครับ และคันนี้มาพร้อมตู้เย็นด้วยนะครับผม คันนี้โตตา Toyota Hilux Revo นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ J Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมเสนอขายในราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ตัวรถครับ พร้อมเสริมตู้ทำความเย็นจากค่าย เอ็ม พี ซี นะครับทำความเย็นติดรถได้ถึง สิบแปด องศานะครับผม ทุกอย่างเบ็ดเสร็จที่พูดมารวมอยู่ในราคาแล้ว ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ห้า ปี หกสิบ งวดนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ เอาไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ตลอดการผ่อน ห้า ปีเลยนะ ออกรถวันนี้ ผ่อนอีกที ต้องมีสงกรานต์นะครับ หรืออีก สาม เดือนโดยประมาณนะครับ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกที สาม เดือนข้างหน้านะครับผมก็ช่วยในส่วนของ ต้นทุนต่อเดือนเนาะเพราะรถประเภทนี้เราเอาไปไม่มีใครเอาไปขับแต่งเท่หรอกครับ เอาไปขับหาเงินกันทางนั้นนะ ผ่อนช่วยผ่อน ช่วยผ่อน สาม เดือนในที่นี้คือจะไปผ่อนอีก สาม เดือนข้างหน้านะครับ ตรงนี้คุณก็ลดต้นทุนไปเพราะว่าเอาเงินออกมาออกรถหมดแล้วนะครับ เงินที่เหลือบางก้อนบางส่วนก็เก็บไว้ใช้นะ เก็บไว้เป็นเงินสำรองนะครับ อีก สาม เดือนค่อยมาผ่อนกันค่อยมาว่ากันใหม่เนาะ ตรงนี้ก็ทำให้คุณสามารถลืมตาอ้าปากได้นะครับ ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ก็เป็นแคมเปญดีๆ ที่เรานำเสนอให้พร้อมช่วยเหลือลูกค้านะครับผม มาที่รายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ กระจังหน้าก่อนเลยนะครับ กระจังหน้าก็ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าหนวดนะ หน้าหนวดนะครับ หลายๆคนเรียกหน้าหนวดเพราะว่าลายจะเป็นไฟเบอร์ชิ้นดำครับ แล้วตัวรถเป็นสีขาว มองดีๆ มองผิวๆเผินๆนะครับ คล้ายๆ คนมีหนวดมีเครานั่นเองนะครับเขาเลยเรียกกันว่าหน้าหนวดหน้าเครานะ แต่ตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถเอาไปแต่งได้ แต่งในที่นี้คืออะไร เอาไปทำสีเป็นสีขาว ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม กระจังหน้าไปเปลี่ยนซะ ไปเอาของพวกตัว e p n มาใส่เป็นโครเมียมสวยงามนะครับ หรือบางคนบอกว่ารถคันนี้เป็นรถเชิงพาณิชย์อยู่แล้ว ไม่ได้ซีเรียสความสวยงามนะครับ ขอให้มันสมรรถนะรถดี ที่เหลือใช้งานง่ายดูแลง่ายคุณก็เอาไปท่านี้นะครับผม เพราะว่าไฟเบอร์ชิ้นดำแบบนี้ดูแลรักษาง่ายครับ ดูแลรักษาง่ายมีการเกิดการกระทบกระทั่งการแตกกระถางต้นไม้การชนขอบฟุตบาทเล็กๆน้อยๆเราไม่เสียดายด้วยเพราะว่าเป็นไฟเบอร์ชิ้นดำนะครับใช้งานให้มันโทรมให้มันถึงเวลานะครับเราเข้าไปเคลมไฟแนนซ์เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้นะครับผมเคลมประกันเคลมประกันนะโทษทีเข้าไปเคลมประกันได้นะครับตรงนี้ มาส่วนไฟหน้าครับไฟหน้าก็ตามสไตล์ของ Revo ครับก็ตัว J Plus นะครับจะยังไม่ใช่พวกไฟลูกแก้วเหมือนพวก อี Prerunner อะไรพวกนี้นะแต่เขาก็ให้มาในรูปแบบของการดีไซน์ที่เหมือนกันนะครับก็ได้ไฟหน้าหน้าเหี่ยวแบบนี้ไปเลยนะครับผม ชิ้นนี้ครับตรงนี้ก็เป็นช่องสล็อตนะครับเป็นช่องสล็อตทำให้คุณสามารถไปเจาะ เพิ่มเติมในส่วนของไฟตัดหมอกได้อะไรได้นะตรงนี้เขาก็ทำมาเผื่อนะครับบางคน อาจจะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ใช้เดินทางส่งแค่ภายในภูมิภาคภายในบริเวณบ้านของตนเองก็ไม่ต้องติดแต่บางคนถ้าซื้อไปแล้วเดินทางต่างจังหวัดเดินทางไกลๆนะครับผมแนะนำเอาไปติดซะหน่อยนะครับค่าติดตรงนี้พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับรถของคุณก็เกิดการส่องสว่างที่มากขึ้นเวลาไปใช้ในช่วงของหน้าฝนหรือหน้าหนาวที่มีหมอกลงจัดๆฝนตกหนักๆนะครับไฟพวกนี้ถ้าเราเปิดแบบเต็มระบบนะมันก็ช่วย นะครับในทัศนวิสัยการมองเห็นในขณะที่สภาวะอากาศที่ไม่ค่อยดีนะครับในวันที่ฝนตกหมอกลงเยอะๆแบบนี้นะตรงนี้เขาก็มีมาให้นะครับคุณสามารถไปแต่งเติมได้ไม่ยากครับ มาดูต่อครับในส่วนของ body ด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้ากระโปรงผมมองนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับผมแผงจิ้งหรีดด้านหน้าตรงนี้ก็ยังสีดำสนิทนะครับก็ยังสีดำสนิทนะครับอันนี้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะก็ยังเป็นสีดำสนิทครับยางไม่มีร่อนครับยังอยู่แนบชิดติดกระจกนะครับตรงนี้พอรถปี สองพันสิบเก้า ครับตามจริงไม่ต้องพูดถึงก็ได้ในส่วนนี้เพราะมันไม่มีทางที่จะลอกหลุดร่อนไปได้แน่นอนแต่ผมให้ดู เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นความเดิมความสวยของตัวรถเป็นเสน่ห์นะครับเป็นเสน่ห์พวกนี้ต้องพาชมนะครับผมมาสู่ส่วนด้านข้างต่อนะครับแก้มครับแก้มก็ยังมีนะครับ aerodynamic นะครับเส้นเว้าเส้นคมของตัว body รถนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับจะอยู่ในแก้มข้างตรงนี้ด้วยนะครับผมในส่วนของ Revo ปีสิบเก้านะเห็นไหมตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวที่อยู่ข้างกระจกจะอยู่ในพวกโต สองจุดแปด J Plus นะครับ สองจุดแปด J Plus ไฟเลี้ยวจะมาอยู่ข้างกระจกแล้วนะครับตรงนี้ก็ สองจุดสี่ J Plus เขาก็มาให้มาในท่านี้ลักษณะนี้นะครับ ประตูข้างครับก็กระจกก็อยู่ด้านข้างนะครับแน่นอนชัดเจนนะครับหูช้างตรงนี้ก็มีครีบสามครีบนะครับเป็นชิ้นดำสวยงามนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนไม่มีด่างไม่มีแตกไม่มีร้าวนะเออไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีตำหนิเลยนะครับสวยงามนะครับผมขอบประตูครับตั้งแต่บนล่างนะครับตรงนี้เสมอชิดแนบเนียนเหมือนกันหมดช่องเบาช่องไฟเสมอกันนะครับไม่มีตรงไหนที่ยึดติดชิดกว่าไม่มีตรงไหนที่เพเยอนะครับทุกอย่างทุกช่อง เว้าของสรีระการประกอบมาจะต้องเว้นช่องไฟช่องห่างเท่าๆกันอย่างนี้นะครับ สวยงามสวยงามนะ ขนาดคันนี้ไม่ค่อยยังไม่ได้ล้างนะยังสวยงามขนาดนี้เลยนะครับผม มือเปิดประตูก็จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคนละสีตัวรถนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็สามารถเอา option มาแต่งเติมเพิ่มเติมเองได้นะไปเอาไปตัว สาม เอ็ม โครเมียมปิดก็ได้นะครับแต่อันนี้คือท่าเดิม standard นะครับผม มาดูในส่วนของ body ด้านหลังกันบ้างก็คือตู้นะครับ ตัวตู้ครับเริ่มต้นที่ขอบตู้ก่อนเลยนะครับ ขอบตู้นะครับมีการ ตรงนี้นะครับเข้ามุมตรงนี้คือจะใช้สแตนเลสนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิง rivet หมุดน็อตลงไปนะครับ แล้วก็ใช้สี ทาทับพ่นทับอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ทำให้ตัวตู้อาจจะดูมีความเนียนนะบางคนบอกเอ้ยไม่มีเสาค้ำตู้อะไรเลย ไม่มีแผ่นสแตนเลสมาตีปิดยึดอีกหนึ่งชั้นมีครับ แต่แค่เขาทำพ่นสีเดียวกับตัวตู้ไปแล้วนะครับ แล้วตัวความชิดนะมาดูทางนี้ดีกว่าจะชัดหน่อยนะครับ ความชิดของตัวตู้ครับนี่เหลี่ยมนี้จะดูง่ายหน่อยนะ เห็นไหมว่าตัวตู้นะครับ ถ้าคุณเอาไปขนของนะไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำเข้าตู้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าตู้แนบชิดสนิทนะครับแอร์ไม่มีรั่วไหลนะครับ ไม่มีรั่วไหลอย่างแน่นอนนะครับ มีท่อระบายน้ำเสียนะครับ ตรงนี้ชัดเจนก็ใช้งานได้จริงนะครับ มีก๊อกอยู่ด้านในนะเผื่อบางคนไปบรรทุกเกี่ยวกับอของแช่แข็งนะครับ ของแช่แข็งเพราะเป็นตู้เย็นเนาะบางคนอาจจะบรรทุกปลาสดหมูสดอะไรอย่างนี้ปลาจะมีน้ำละลายออกมาน้ำเสียน้ำอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็สามารถระบายออกจากทางก๊อกตรงนี้ได้ที่เขาต่อขึ้นมานะครับ ส่องไปในช่องนี้นิดนึงนะครับ คุณจะเห็น body ของตัวรถสักนิดนึงนะอยากให้เห็นนะครับ body เดิมสวยนะครับ เห็นไหมตรงที่เป็นจุดเว้าจุดไฟนะครับ ลักษณะที่เขาใส่มาทุกอย่างไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีเพี้ยนจากรูปลักษณ์เดิมนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมกันโคลงข้างครับก็มีมาครบตามสูตรตามฉบับครับ แต่งครบจบสูตรลักษณะนี้ต้องมาแบบนี้ครับ ฝาถังก็ต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ฝาถังจะต้องเป็นฝาถังแยกแบบนี้นะครับ เห็นไหมสวยงาม ภาย ดูช่วงล่างดีกว่า ช่วงล่างนะครับ ก็ยังอยู่ในท่าที่ดำสนิทนะครับ มีการพ่น กันสนิมแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นบริการอีกหนึ่งบริการที่เราให้นะครับเพราะรถประเภทนี้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกค้าจะไปบรรทุกในภูมิภาคที่ใกล้กับทะเลหรือเปล่า หรือลักษณะแห้งแล้งแห้งอะไรยังไงตรงนี้เราไม่รู้นะครับ แต่ตรงนี้เราก็มีการพ่นไปเพราะ ส่วนใหญ่ลูกค้าประเภทนี้ครับทำอาชีพหนีไม่ได้ หรือในกลุ่มเดียวกันคือของแช่แข็งครับ อย่างน้อยๆก็มีการบรรทุกของแช่แข็งมีการละลายมีน้ำซึมลงมานะครับ ตรงนี้ช่วงล่างก็ต้องเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะครับ เป็น ใช้คำว่าเราฝากนะรายได้ของเราเราชีวิตของเราฝากไว้ที่เขาจริงในส่วนช่วงล่างครับรายได้ของเราคืออะไรก็คือผลิตภัณฑ์นะครับแพคเกจจิ้งที่คุณบรรทุกไปนี่แหละนะครับสองก็คือชีวิตของเราฝากไว้ที่รถคืออะไร ถ้าช่วงล่างไม่ดีนะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุทางการใช้ถนนนะก็คืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในส่วนช่วงล่างนะครับไม่ใช่แค่เครื่องยนต์นะช่วงล่างก็สำคัญนะครับผมแล้วดูคันนี้สวยใสนะครับไร้ที่ติเลยนะครับผมดำสนิทนะครับมาถึงมาพูดถึงแม็กยางครับ แม็กหลังนะครับก็เป็นล้อกระทานนะครับมาพร้อมยางหน้ากว้างสองศูนย์ห้ายางแก้มยางเจ็ดสิบนะครับแม็กขอบสิบห้านะครับผมเป็นยางใหม่ๆเลยนะเป็นยางใหม่ๆเลยนะครับก็สวยใสพร้อมใช้นะครับคันนี้ก็ถือว่าเอาไปก็ใช้ได้เลยครับยังสวยใสอยู่นะครับตรงนี้นะ สวยงามสวยงามนะครับตู้สวยมากเลยนะนี่มาดูตามเดี๋ยวผมก่อนจะดูดูดูของส่วนข้างด้านท้ายมาดูมุมสุดท้ายแล้วนะเห็นไหม เข้ามุมเข้าชิดเข้าขอบของเขาดีมากนะครับไม่มีรั่วไม่มีไม่มีรั่วแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวของตัวตู้ด้วยนะครับในส่วนของอ่าด้านมุมที่เขามาปฏิปต่อในส่วนของตัวประกอบนะครับตรงนี้ สังเกตง่ายครับตู้ใบนี้สวยงามนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับว่าตู้ใบนี้เป็นจากค่าย เอ็ม พี ซี นะครับเป็นตู้ความเย็นติดลบนะครับภายในสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูเพราะว่าด้านนอกไม่มีตำหนิเลยนะเมื่อกี้พาชมจากตะเข็บข้างตู้นะครับ ตะเข็บหลังแล้วนะครับทีนี้มาดูภายในตู้ดีกว่าว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะตรงนี้นะครับเพราะว่ามีแผง โอเค นะครับ อย่างแรกเลยก็มีม่านกันความเย็นครับแน่นอนนะตู้ทำความเย็นเวลาเราลงของหรืออะไรพวกนี้นะครับถ้าเราเปิดปุ้มแบบนี้ความเย็นมันทะลักออกหมดนะครับเนาะอุณหภูมิในห้อง แช่แข็งอาจจะเสียสมดุลนะครับตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับม่านกันความเย็นตรงนี้แล้วก็เป็นม่านยางใสแบบนี้นะครับม่านม่านเกรดนะครับตรงนี้ม่านเกรดนะ เปิดเข้าไปครับตู้ภายในครับเป็นสแตนเลสครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับซ้ายขวาล่างแล้วก็บนนะครับเป็นสแตนเลสนะครับผมสวยใสนะครับตรงนี้แอร์ก็เป็นแอร์คอมใหม่ๆนะครับสียังขาวจั๊วๆอยู่เลยนะครับทำความเย็นติดลบถึงลบสิบแปดองศานะครับลบสิบแปดองศานะครับเน้นย้ำเลยว่าสเปคนี้เป็นสเปค original นะครับเป็นสเปคที่ใช้งานโดยมาตรฐานสากลเลยนะไม่ว่าคุณจะวิ่งร่วมบริษัทนะครับวิ่งร่วมบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่น ซี พี เบทาโก อะไรพวกนี้นะตู้แบบนี้ครับ original ยังไงก็ผ่านครับผ่านการตรวจอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าอะไร เวลาจอด ลงของนะครับในบริษัทใหญ่ๆแบบนี้จอดนิ่งๆนะครับเขาจะต้องมีการตรวจความเย็นก่อนลงของถ้าความเย็นคุณไม่ถึงลบสิบแปดองศาหรือบางบริษัทอาจจะลบสิบห้า สิบสองแล้วแต่กฎเกณฑ์ของแต่ละบริษัทเนาะ ถ้าตรงนี้คุณความเย็นทำติดลบได้ไม่ถึงนะครับบอกเลยนะเขาตีงานคุณกลับเลยนะครับถือว่างานคุณไม่ผ่านครับวิ่งฟรีเปลืองน้ำมันฟรีนะครับเอารถแบบนี้ไปใช้นะครับตู้สแตนเลสใหม่ๆสวยๆแบบนี้คอมแอร์ใหม่ๆแบบนี้ราคาเพียงเบาๆแบบนี้อย่างคันนี้เลยนะยังไงทูแนะนำไว้เลยฝากไว้เลยนะครับ เห็นไหมหาเงินพร้อมหาเงินเลยนะทุกอย่างที่ทำมาต่อเติมมาแจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวมีปัญหาทะเลาะกับคุณตำรวจเนาะทุกอย่างพร้อมใช้พร้อมหาเงินเลยนะครับ ด้านในไปแล้วทีนี้ส่วนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะพาดูส่วนห้องโดยสารนะครับเห็นไหมบันไดหลังครับ ก็เป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสก็มีตีปุ่มขึ้นมานะครับก็เป็นปุ่มกันลื่นนะครับตรงนี้นะครับก็ยังอยู่ในท่าที่สวยงามนะครับไม่ได้บุบเบี้ยวผิดรูปไปเยอะนะครับก็มีรองร่องรอยของการขนย้ายสินค้าแล้วก็มีการเหยียบบ้างนะครับแต่ไม่ได้ถึงกับบุบเกิดการชนอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะเขายังถือว่าสวยงามเห็นไหมคงคลอมเขานี่นี่นี่ผมให้ดูรอยเชื่อมดีกว่า นะจุดนี้นี่เห็นไหม เชื่อมของเขาสวยมากนะทำเชื่อมมาดีมากนะครับทำเชื่อมมาดีมากเลยเข้ามุมเข้าขอบได้สวยงามนะครับ มาพอสมควรแล้วในส่วนของ body รถภายนอกแล้วครับแล้วก็ตู้ทำความเย็นด้านหลังทีนี้เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของโดยสาร หรือหรือห้องขับนะว่าทัศนวิสัยของคนขับ feeling เวลาอยู่ในห้องโดยสารแล้วจะรู้สึกยังไงเนาะคนขับทีนี้เดี๋ยวทูพามาดูเลยครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลย เปิดมาครับอย่างแรกที่สัมผัสได้เลยถึงคือความใหม่ของภายในนะครับทั้งแผงประตูด้านข้างครับคอนโซลหน้าและก็เบาะนะครับ อยู่ในท่าที่ สวยครับนะคอนโซลเป็นคอนโซลดำนะครับทั้งข้างทั้งหน้าแล้วก็เบาะแล้วก็ฝ้าด้วยนะครับ เอ้ยพรมพรมพื้นนะโทษทีนะครับผมเป็นดำหมดเลยเห็นไหมคอนโซลดำนะครับคอนโซลดำหมดนะครับคอนโซลดำหมดเลยนะครับ ตัวเครื่องเล่นของตัวนี้นะครับก็รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี Bluetooth แล้วนะครับใส่ ซี ดี ได้ตามปกตินะครับใช้งานง่ายต่อบลูทูธง่ายนะครับตัวเครื่องเล่นตัวนี้นะครับผมตรงนี้ก็แผงวงจรครับปรับความเย็นนะครับของตู้ด้านหลังนะครับจะติดลบอะไรเราสามารถ control ได้จากแผงปรับตรงนี้นะครับเปิดปิดได้นะครับตรงนี้ตรงนี้ทูอาจจะยังไม่ได้เปิดอยู่นะ นะครับแต่เปิดปิดใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ลบสูงสุดถึงลบสิบแปดองศานะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยของ Revo ครับตามสไตล์ของเขานะตัวนี้ตัวหัวเดี่ยวก็จะไม่มี option พวงมาลัยพวงมาลัยอะไรนะครับเห็นไหมยังไม่ได้มี option อะไรนะก็เป็นพวงมาลัยสามก้านปกติครับ ตัวเนื้อหนังของพวงมาลัยนะครับก็อยู่ในท่าที่สวยงามนะครับไม่มีขาดไม่มีเย็บเก็บงานเลยนะครับอยู่ในท่า original นะครับโลโก้สัญลักษณ์โตต้าก็ไม่มีลอกไม่มีร่อนไม่มีคราบแป้งขาวนะครับตรงนี้ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ครับคันนี้ภายในสวยงามเบาะอย่างแรกเลยมาดูเบาะเพราะเบาะมันโกหกกันไม่ค่อยได้นะเบาะตึงมาก นะครับเบาะตึงมากคนที่ตัวเล็กๆนั่งได้สองคนสบายครับเพราะว่าเบาะตัวนี้เป็นเบาะตอนครึ่งนะครับเป็นเบาะ หนึ่งที่นั่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะหนึ่งที่นั่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับตรงนี้เห็นไหมลักษณะนะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับมีรูระบายอากาศนะครับเห็นไหมตึงมากๆเลยเบาะอย่างนี้ดูง่ายครับเบาะที่มีรูระบายอากาศแบบนี้ดูง่ายครับว่าใช้งานหนักใช้งานน้อยเพราะว่าตรงนี้มันจะฟองเลยนะครับเห็นไหมไม่มีไม่มียุบเลยนะครับและที่สำคัญอันนี้เป็นเบาะเดิม standard นะผมไม่ได้หุ้มใหม่นะครับเป็นเบาะเดิม standard นะครับที่อยู่ในท่าสวยๆแบบนี้ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปหุ้มอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเป็นเบาะเดิมๆเอาไปเลยนะครับสวยๆแบบนี้ เกียร์ครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed ตัวนี้ก่อนจะสตาร์ทคุณจะต้องเหยียบคลัตช์ก่อน อ่านะครับจะต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับถึงจะทำการสตาร์ทได้นะครับ ตัว J Plus นะครับสิ่งที่แตกต่างกับตัว J ธรรมดาคือประตูกระจกไฟฟ้านะครับก็คือตรงนี้นะครับอาจจะด้านข้างสักนิดนึงนะดูจากด้านนู้นก็ได้นะครับเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแล้วก็กระจกขึ้นลงนะครับสไลด์คือใช้ระบบสไลด์ไฟฟ้านะครับ ก็สวยงามครับ ทั้งตัว body ด้านนอกนะครับภายในห้องโดยสารนะครับถือว่าให้อารมณ์ที่ดีครับรถไม่โทรมนะตู้ทำความเย็นด้านหลังก็ตู้สแตนเลสสภาพผมให้คำว่ากริบกริบเลยนะเป็นสแตนเลสแบบเป๊ะๆทุกมุม ทุกการเข้าขอบของตัวตู้ครับผมให้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมแอร์ใหม่ๆทำความเย็นติดลบอย่างแน่นอนแล้วสิ่งสุดท้ายครับช่วงล่างที่พาดูไปเมื่อกี้ช่วงล่างก็มีการพ่นกันสนิมแล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าพร้อมใช้พร้อมหาเงินที่สุดในสามโลกแล้วครับไม่มีที่ไหนพร้อมกว่านี้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูภายใต้ห้องเครื่องสักเล็กน้อยก่อนที่ผมจะสรุปคันนี้ให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ มาดูภายใต้ห้องเครื่องกันว่าเขาใสสะอาดแค่ไหนนะครับ สวยทุกมุมเลยคันนี้ สวยทุกมุมจริงๆสวยตู้สวยหน้าสวยข้างเลยนะ ภายในก็สวยนะครับไม่มีโทรมเลย เครื่องครับก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับตามสไตล์ของ Toyota Revo อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็กำลังอาจจะดีที่สุดแล้วครับในบรรดารถตู้พวก generation ใหม่นะครับ Revo ผมว่าเป็นรถที่กำลังอัดดีที่สุดแล้วครับตอบสนองดีครับตอบสนองดีอัตราเร่งคือกดมากดมานะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะก็อัตราตอบสนองไม่ได้แพ้เครื่องยนต์ สองพันแปด เลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีครับตอบโจทย์กับอาชีพแบบนี้นะครับในการบรรทุกหนักเนาะ ถ้ารอบต้นจัดๆแบบนี้ยังไงก็ไปไหวขึ้นเขาลงห้วยสบายนะครับ นะสวยงามนะครับ original เดิมๆทุกจุดไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีลื้อนะครับ มา เดี๋ยวสรุปราคากันอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนที่จะพาไปแวะดูสักคันสองคันนะนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว J Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวรถนะครับมาพร้อมตู้ทำความเย็นสแตนเลสจากค่าย เอ็ม พี ซี นะครับทำความเย็นติดลบถึงลบสิบแปดองศานะครับภายในตู้นะครับก็มีม่านการทำความเย็นเรียบร้อยภายในติดตู้สแตนเลสนะครับพร้อมใช้ทุกอย่างแจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องมาทะเลาะกับคุณตำรวจเนาะซื้อรถแบบนี้ไปใช้ไม่ปวดหัวพร้อมหาเงินอีกต่างหากนะครับวันนี้ผมมาเสนอขายในราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีๆนะครับเครดิตดีๆเลยใช้เงินโอ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หมื่น หนึ่ง ประมาณ หมื่นห้าร้อย ถึง หมื่นหนึ่งพัน บาทโดยประมาณ ห้า ปี หกสิบ งวดนะครับดอกเบี้ยพิเศษสุด สองจุดเจ็ดเก้า ครับดอกเบี้ยผมทำได้ส่วน สองจุดเจ็ดเก้า นะครับตลอดอายุการใช้ตลอดอายุการผ่อนสิห้าปีนะครับก็ถือว่าแคมเปญดีๆตรงนี้เราให้ไปเลยนะครับแล้วรถทุกคันนะครับก่อนออกก่อนส่งมอบนะครับจะมีการขัดสีเคลือบแก้วแม้จะเป็นรถตู้หัว หรือจะเป็นรถหัวเดี่ยวก็ตามนะครับบริการตรงนี้เราให้ไปนะครับให้ไปดูแลไปนะครับตรงนี้แล้วก็บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านครับพร้อมทำไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านไม่ว่าคุณจะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดทุกกรณีครับเรามีบริการถึงหน้าบ้านทุกกรณีจริงๆนะครับตรงนี้ไม่มีข้อยกเว้นนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อรถ สองแสน สามล้าน ห้าล้านครับการบริการตรงนี้ผมให้คุณเหมือนกันทุกๆคนเลยนะครับ อ่ะอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าทูมีอีกเยอะ คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบเก้า Revo สองจุดสี่ J พัทมาพร้อมตู้แช่ เอ็ม พี ซี คันนี้คันแรกผ่านไปนะครับ คันนี้คือคันที่ทูมานำมา present แต่ทูจะนำเสนออีกสัก คันสองคันดีกว่านะ เดี๋ยวตามมาเลย นะครับรถตู้ก็มีนะครับ ตอนนี้เวนจูรี่ก็เริ่มกลับมาบูมแล้วนะครับเวนจูรี่ผมมาพร้อมเสิร์ฟอีกหลายลำเลยนะครับเวนจูรี่นะ Commuter มีนะครับ Commuter มีนะครับรีโวสี่คูณสี่ใครใครว่าหายากผมก็มีนะครับ อ่ารีโวตรงนี้นะครับสี่คูณสี่หัวเดี่ยวนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นเทรนเลยนะกำลังเทรนเลยคนกำลังฮิตหาไปใช้นะ ผมก็มีพร้อมเสิร์ฟสีเทานะครับผมสภาพป้ายแดงนะครับมีมีนะห้าแสนกว่าบาทนะครับคันนี้ครับก็เป็น เอ็ม พี ซี เหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัว สองจุดแปด นะครับ เป็นตัว สองจุดแปด ตัวนี้นะครับ เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะ ก็มีพร้อมเสิร์ฟอีกเช่นเคยนะครับ บอกแล้วว่ามีเยอะ รถประเภทเชิงพาณิชย์ รถตู้แห้งตู้ทึบเนี่ย เข้ามาเหอะนะ ผมมีพอๆกับบริษัทโลจิสติกเลยแหละนะครับ มีเยอะจริงๆนะครับ หรือจะเป็นวีโก้แชมป์ครับ ยังไม่ต่อเติมตู้ผมก็มีนะ ยังไม่ต่อเติมตู้ผมก็มีนะครับ เห็นไหม สองจุดสี่ นี่ก็อีกหนึ่งคันครับ สองจุดสี่ J พัทอีกหนึ่งคันครับ ผมมีพร้อมเสิร์ฟอีกเช่นเดิมนะครับ มีพร้อมเสิร์ฟนะครับ มา แวะตรงนี้มาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ตู้เย็นนะครับ ตู้ cargo box ครับ ผมก็มีนะครับรีโวเหมือนเดิมตู้ cargo box นะครับ ตรงนี้ไม่มีตู้ความความเย็นด้านหลังนะ ผมก็มีพร้อมเสิร์ฟอีกเช่นเคยนะครับ บอกแล้วว่าผมมีครบจบในที่เดียวนะครับ หรือจะเป็นตู้สแตนเลสดีล่ะนะ ก็มีนะ ไม่ใช่มีแค่ cargo box ครับ ตู้แช่เย็น เอ็ม บี ซี คูมีครับ ตู้ตู้แห้ง cargo box แบบนี้มีครับ หัวเดี่ยวมีครับ ตู้สแตนเลสแบบนี้นะครับ เป็น food truck ผมก็มีครับ หรือจะเป็นตู้สแตนเลสธรรมดาผมก็มีครับ ถือได้ว่ามีครบจบในที่เดียวแล้วนะครับ เห็นไหมอ่ะนี่แผ่นไปนะ ผมมีเยอะจริงๆนะครับ จะเป็นปีเก่าปีใหม่นะครับ ขอให้บอกผมมีพร้อมเสิร์ฟจริง ๆนะครับ จะเป็นสีขาวสีเทานะ มีพร้อมนะครับ มีทุกสีนะครับ กับรถเชิงพาณิชย์ ฝากไว้ด้วยจริงๆนะครับ หรือจะเป็นรถเก๋งซูเปอร์คาร์รถอีโคคาร์รถสะสม ผมมีทุกประเภทจริงๆนะ บอกแล้วว่ากฤษดากู๊ดคาร์นะครับ มีครบจบในโชว์รูมเดียวนะครับผม เป็นไงวันนี้พาชมกันพอประมาณนะ พอประมาณนะ นะครับ อ่ะ ก่อนจากลากันไปนะเดี๋ยวทูฝากเบอร์โทรไว้สักเล็กน้อยนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ครับ โทรมาได้เลยครับ สอบถามเอกสารการจัดไฟแนนซ์ แคมเปญดีๆ หรือโปรโมชั่นอะไรที่คุณอยากได้จากเรานะ โทรมาสอบถามครับ มีแอดมินคอยให้บริการให้คำปรึกษาตลอด เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เขาจะไม่รับแค่ตอนเขาหลับเท่านั้นเองนะครับผม ฝากไปด้วยครับสำหรับคันนี้ อีกหนึ่งรอบนะ Hilux Revo ครับ ปี สิบเก้า เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว J พัทมาพร้อมตู้ความความเย็นติดรถ เอ็ม พี ซี ตู้สแตนเลส ราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ยังไงฝากไปด้วยครับสำหรับวันนี้ ทูและทีมงานกฤษฎาคุดคาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สนใจรถหาอยู่เลงอยู่ไม่ต้องมาดูที่ไหนครับ ที่นี่ที่เดียวจบครบนะครับ ฝากไว้ด้วยกฤษฎาคุดคานะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ปิดไลฟ์ครับสามสอง